มาครับวันนี้จะพามาทำม้าครับ ทำม้าขี่ครับผม ทำม้าขี่นะครับเด็กๆคนไหนที่ทำม้าไม่เป็นดูคลิปนี้ จะพาทำให้ดู อันดับแรกเราก็ต้อง ตัดใบตองออกก่อนครับส่วนใบตองนี้เราก็จะเอาไปลอยกระทง ไปทำกระทงไว้ลอยแรงนี้ ผูกหางไว้หน่อยนึง นี่ดูครับ ก้านกล้วยนี่มีประโยชน์ทำเป็นของเล่นได้ ต่อมาเราก็จะมาตัดนี่ ม้าคอหัก แต่งใหม่สักหน่อยครับแต่งใหม่สักหน่อยนี่ ดูครับพี่น้องครับนี่ครับดูไว้นะครับ ดูม้า แค่นี้ก็เป็นม้า ขี่ได้แล้วครับตะดับตะดับตะดับ ง่ายๆครับนี่ครับ สองตัว ชนกันตุ้ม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  นี่ครับก้านกล้วยมีประโยชน์ ทำเป็นของเล่นได้แล้วก็ขี่ตะดับตะดับแข่งกันเลยครับนี่ครับ ส่วนใบตองนี้เราก็ จะทำกระทง ยักษ์ นะครับ ทำกระทงยักษ์ นี่ แล้วเราก็มารอลุ้นกันนะครับ แล้วนี่ก็มีดอกไม้ มีโฟม จะทำกระทงครับผม ใช้งบเพียง ไม่ถึง30 บาทดอกไม้ก็มีแล้ว โฟมก็มีแล้ว ใบตองก็มีแล้ว มารอดูกันกระทงของพวกเรา จะ งามขนาดไหนครับผม